แตกต่างระหว่างไวรีลาาเป็นกีฬาที่มีการเล่นทุกช่วงอายุ Doesn't mean that you cannot participate in certain sports, and nowadays there is such a large variety of sports that people of all ages can enjoy and take part in. And this is the true charm of sports because you don't only get to exercise to better your health, but you also get to make new friends and meet new people in a health loving environment. Every evening, a huge number of people visit r a m i n t a r Sports Center to exercise since it provides a fast area and a variety of sports to help Bangkokians stay healthy. และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งครอบครัวต่างไว้แต่ว่ามีหวัวใจชื่นชอบกีฬาเดียวกันกีฬาแบดมินตันนะนั่นเองนะค่ะ ต้องถามก่อนเลยนะคะทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกทั้งสองคนด้วยอะไรคือเสน่ห์ของกีฬาแบดมินตันคะ อ๋อเริ่มเริ่มแรกเลยก็เพราะว่าน้องชอบค่ะออชอบกีฬาแล้วคุณแม่ก็อยากจะสนอยูมม่แล้วนะคะเพราะว่าเขาได้มีเวลาได้มาออกกาลังกายพัฒนากล้ามเนื้อต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้พามาันได้พามาเล่นที่สนามแห่งนี้ค่ะจำเป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาได้มีที่ที่ให้มาออกกําลังกายเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการ<ช>ที่ดีขึ้นค่ะแล้วชื่นชอบอะไรเป็นส่วนตัวเรื่องของแบดมินตันนะคะชื่นชอบอะไรคะ ชอบตีแบดชอบตีแบดค่ะชอบตีแบดก็คือเหมือนได้มีเวลาในครอบครัวได้มาใช้ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะทุกเย็นอย่างเงี้ยค่ะไดออกกําลังกายด้วยได้มาใกล้ชิดกันด้วยมาบ่อยไหมคะมาตีแบดบ่อยไหมคะบ่อยมากค่ะเพราะว่าชอบชอบแล้วก็เราก็จะหากิจกรรมให้ลูกทําอย่างเงี้ยค่ะแล้วบ้านก็อยู่ใกล้ค่ะก็เลยได้พาลูกมาเกือบทุกวันวันนี้วันประมาณนี้ค่ะ แสดงว่าจริงๆนอกจากจะมีความชื่นชอบในกีฬาแบบมินตันแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงจูงใจเลยก็คือมันสะดวกมันอยู่ใกล้ใช่ค่ะแล้วที่นี่ก็คือมีลานกิจกรรมทําหลายอย่างมากค่ะทั้งฟิตเนสแล้วก็มีวิ่งเพราะว่าคุณแม่ก็ชอบแล้วออกกลใช่ล้วใช่ค่ะก็จะมาทั้งเชา้าทั้งเย็นค่ะ แล้วความประทับใจที่มีต่อศูนย์กีฬาแห่งนี้ล่ะคะคุณแม่อ๋อก็รู้สึกดีค่ะที่กรุงเทพเราเนี่ยมีศูนย์กีฬาให้ประชาชนได้เข้ามาใช้นะคะ,ะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยแล้วที่สําคัญคืออย่างเรามาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาเจอเพื่อนใหม่ที่ได้มาทํากิจกรรมร่วมกันได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของกีฬาแล้วก็ความถนัดแล้วก็ในเรื่องของอรองความ ความเก่งอะค่ะของการเล่นแล้วเราก็เหมือนขอคาแนะนาเขาได้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นส,สงัคงคมแห่งการแบ่งปันใช่ค่ะอย่างอย่างเนี้ยลูกสองคนเนี้ยเราก็จะมีเหมือนคุณคุณลุงคุณเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามาขอแจมด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ฝึกฝีมือฝึกกีฬาไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะได้เรื่องออกกําลังกายได้เรื่องสังคมได้เพื่อนในเรื่อง่หสังคมดีๆด้วยใช่แสดงว่าที่นี<ช>่นี่ครบวงจรเลยจริงๆค่ะ another popular sport among people of all ages and genders is football and this sport s center features a huge and standardized football pitch ท <lush S 3> ําไมอยู่ีๆโคถึงาสอนที่นี่ได้ก็เริ่มต้นจากเมื่อ10กว่าปีก่อนนะครับก็เริ่มจากลูกชายยังเล็กๆอยู่7-8ขวบนะฮะสมัยนั้นช่วงนั้นมันรู้สึกว่าจะมีร้านเกม ร้านเกมเยอะนะฮะเด็กๆที่ผู้ปกครองไปทํางานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเด็กไปไว้ที่ไหนก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปฝากไว้ที่กับเจ้าของร้านเกมทําให้เด็กติดเกมผมก็เลยพาเด็กๆออกมาตั้งตั้งตั้งเป็นทีมเอามาฝึกสอนฟุตบอลนะฮะแขวบ7 8ดขวบรุ่นรุ่นรุ่นเล็กล่าสุดฮะรุ่นนี้เจ็ดขวบเจ็ดขวบนี่ก็12ขวบนี่ก็มาประมาณ 4- ี่ห้ารุ่นได้แล้วครับชอบเล่นฟุตบอลไหมคะชอบครับ เล่นฟุตบอลแล้วมีนักกีฬาในดวงใจมั้ยนักกีฬาฟุตบอลที่เราชอบมากมีครับใครคะโรเบร์โต้คาร์ลอสครับอ่าและทีมที่ชอบล่ะทีมเดียวกันปะแมนยูครับวัยที่แตกต่างเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬาอย่างฟุตบอลไหมคะเอ่อวัยที่แตกต่างเป็นอุปสรรคหรือไม่คิดว่าไม่นะฮะเพราะว่าเราแต่และว,วัยแต่และช่วงที่เราทําการการเรียนการสอนการฝึกการซ้อมนะฮะก็รุ่นเล็กๆ นะฮะห้าหกขวบเราจะสอนอให้รู้จักวิ่งรู้จักสเตปเท้านะฮะส่วนโตขึ้นมาหน่อยอย่างเล่นได้อย่างนี้อย่าง78็ขวบที่ที่เล่นได้แล้วนะนี่้าผ่านไป1ปีนะฮะก็สามารถที่จะสกิลบอลได้เลี้ยงบอลได้แล้วก็สามารถที่จะทําประตูได้นี่ก็ก็ก,ก็ขึ้นมาเล่นอีกชุดหนึ่งนะฮะส่วนชุดโตขึ้นมาหน่อยชุด12ปีนี่ก็เขาก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เขาเล่นเล็กๆมาแล้วนะฮะ The health-conscious society allows us to make many new friends and ballroom dancing is another enjoyable recreational activity available at Raminta Sports Center. Every evening, all the greatest ballroom dancers in the neighborhood gather to move their hips and show off their sway to the music. ทำไมถึงมาสอนลีลาที่นี่ได้คะเดี๋ยวต้องยกคำถามให้กับครูเอ็กอะแล้วให้ครูเอ็กตอบเลยคะ่ะว่าทำไมอยงดีถึงมาสอนลีลาให้กับสรีลีลาค่ะ สมาชิกที่อยู่ในวงการนะครับรู้จักรู้จักผมอยู่แล้วแล้วเขาเนี่ยพ,พื้นพื้นพื้นเพเขาเขาอยู่ระแวงนี้เขาก็ก็ชวนชวนให้ผมเนี่ย,ยเอ้ยลองมาสมัครที่นี่หน่อยเพราะว่าอยากจะเรียนกับกับผมใช่ผมก็เลยมาสมัครแล้วก็ได้มาสอนที่นี่ครับแสดงว่าที่นี่เนี่ยพื้นฐานก็คือมีกลุ่มคนที่ชอบเต้นรีลาดอยู่แล้วใช่แล้วตอนนี้ล่ะคะครูเอ็กซ์มีคนมาเรียนรีลาดเยอะไหมคะเยอะไหมเยอะครับ เยอะไหมเยอะนะคะเฉพาะที่ศูนอเวลาลาบินทาเนี่ยเราจะมีสอนลีลาทั้งหมดเลย7วัน7วันวนี้จะมีลีลาทุกวันช่วงเย็นนะคะแต่เฉพาะของคูเอ็กเนี่ยก็จะเป็นวันจันทร์และอังคารฟ<อ>ังแบบนี้ปุ๊บแล้วอยากลองมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เคยเต้นมาก่อนเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณครูทั้งสองท่านจะมีอะไรแนะนําบ้างไหมคะสาหรับใครที่ไม่เคยมาเต้นที่นี่เลยอะค่ะครับก็เราจะมีฟิกเกอร์นะครับหรือว่าสเต็ปพื้นฐานสําหรับสําหรับสมาชิกที่ เพิ่งหัดเริ่มเต้นนะครับเป็นเบสิกง่ายๆสำหรับในการหลอกให้เข้ามาเต้นรำกัันก่อนแล้วพอติดปุ๊บก็จะมาเป็นสมาชิกจีนี่อ่าใช่นี่ต้องลองแล้วค่ะจังหวะวอลสง่ายๆเลยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเบสิกสแควร์นะคะ สเต็ปของจังหวะวอลน่จะเป็นก้าวแยกชิดถอยแยกชิดเบสิกสแควร์ก็ตามนี้เลยนะคะเป็น้เป็นสี่เหลีย่ยมวันนี้เราจะให้น้องกู๊ดเนี่ยเริ่มต้นด้วยการก้าวเท้าซ้าย,ายขึ้นหน้าแล้วถอยหลังด้วยเท้าขวาโอเคก้าวเท้าซ้ายขึ้นหน้านะคะก้าวแยกชิดถอยแยกชิดก้าวถอย เอะเป็นไงแบบเดียบ้าเข้าจังหวะได้ด้วย one two three four five six one ตัวตรงๆยกตัวตรงๆนะคะใช่คอคอยยาว o n นี่คือเบสิกง่ายๆ I like to add that I've tried ballroom dancing and agree that Bangkok is filled with people of all ages who have the same heart. I'm impressed by the ballroom dancing community here. Everyone here is welcoming and friendly. เมื่อสักครู่ได้ลองออกสกเต็ปนีลาดไปแล้วเป็นไงบ้างคะคุณครูถือว่าผ่านไมีมคะสำหรับการเรียนครั้งแรกครั้งแรกถือว่าผ่านนะคะเหมือนคุณครูจะมีพรสวรรค์นในตัวด้วยไหมวันนี้เราสอนแค่เบสิกเบสิกสแควร์49เเองนะคะ คร<ด>วก<ะ>็ทาได้ดีเลยเป็นกําลังใจให้อยากกลับมาเรียนที่นี่อีกนะคะแล้วอย่างนี้ค่ะคุณครูในเรื่องของการเต้นลีลาดเนี่ยค่ะเรื่องของวัยเนี่ยความแตกต่างระหว่างวัยจะเป็นปัญหาไหมคะความแตกต่างระหว่างวัยลีลาดเป็นกีฬาที่มีการเล่นทุกช่วงอายุตั้งแต่สตาร์ทหขวบก็เต้นได้แล้วปัจจุบันนี้ออยยังสอนนักเต้รอายุเต้นำอาใช่สองแตขวบ11ขวบ20 96เพราะฉะนั้นลีลาเนี่ยเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะคุณยายกับคุณหลาน<ม>เข้าใจจังหวะตรงกันนะคะเข้าใจดนตรีเข้าใจเพลงเราก็เต้นด้วยกันได้อายุไม่เกี่ยงค่ะถ้าใจชอบนะคะได้ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจใจ,ใจแล้คว,วามชอบค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วนะคะทุกกีฬาเลยเนี่ยไม่มีเรื่องของเส้นที่แบ่งกันระหว่างวัยท,ทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้ทุกกีฬาขึ้นอยู่กับว่าเราชื่นชอบกีฬาไหน <ม>วันนี้กูและครูออย้ยลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสนับสนุนโดย กองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร